นะตอนนี้ก็มีราชรถมาถามว่าสวรรค์ชั้นไหนน่ารื่นรมปกติสวรรค์ชั้นไหนน่ารื่นรม สงสัยดุสิตนี่จะแน่นแน่เลยนะ เพราะมีแต่คนจะไปดุสิตอะนะตอนหลังท่านก็ จะไปสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับก็ไปประดิษฐานหลังจากที่จุตินะไปประดิษฐานที่รถมาจากชั้นดุสิตเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่เขาฉลาดในการทำบุญคือทำทุกครั้งก็มีการจดบันทึกเอาไว้ นะครับเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่ตายกระทันหันก็เอามาหรือว่าเราจะเอามาอ่านเอามาดูทบทวนทุกวันก็ดีนะตอนก่อนจะนอนนะครับเอามาดูไปทำบุญที่ไหนมาบ้างนะน้อมมันเป็นอปราประ ก็เรียกว่าอปราประเจตนา นะอปราเจตนาใช่ไหมอปราเจตนาหมายถึงทำบุญแล้วก็มาน้อมพิจารณาอปราประเจตนาหมายถึงนานๆแล้วก็ยังเอามาพิจารณาอีกนะความตั้งใจก็น้อมใจว่าดีแล้วที่เราได้ทำกุศลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ทำให้กุศลนั้นๆมีผลมีอานิสงส์มาก
อาจารย์คะทำเป็นที่จดด้วยเหรอแจ้งรู้
อ่าก็ไม่จดก็ไม่ว่าอะไรไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าถ้า หมายถึงว่าไม่มีใครห้ามไม่มีใครบังคับนะแต่ถ้าจดไว้เนี่ยจะเป็นเครื่องเตือนนะครับแล้วก็ทำให้กุศลจิตเราเกิดขึ้นภายหลังอีกได้ นะท่านแนะนำว่าควรจะจดนะครับพระราชาองค์นี้เห็นไหม นะท่านก็จดจารึกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำแล้วก็จดแทนที่จะไปจดบันทึกเรื่องราวประวัติชีวิตไปทำอะไรมาบ้างเขาเรียกอะไรนะ ไดอารี่หลายคนก็จดมานะจดไดอารี่เดี๋ยวนี้มาเรียนธรรมะเลยขี้เกียจจดแล้ว นะครับไม่เห็นมีสาระอะไรเลยไปทำนู่นไปทำนี่นะมาจดดีกว่าว่าทำบุญอะไรที่ไหน นะครับนะก็ได้ประโยชน์มากกว่านะ นั้นการเตรียมด้านจิตใจห้าข้อนะครับอันแรกมาระลึกถึงความตายเสมอเสมออันที่สองไม่สร้างความรักหรือความผูกพันกับสิ่งใดๆในภายนอกหมายถึงกามคุณทั้งหลายนะอันที่สามพยายามละคลายความรักความยินดีในชีวิตของตัวเองให้ลดลงโดยการเจริญมรณสตินะหรือว่าแยกแยะนามรูปอันที่สี่มันทำจิตให้เป็นบุญอยู่เสมอๆนะครับก็คือน้อมไปในการให้ทานสมาทานศีลเจริญภาวนาอยู่บ่อยๆข้อที่ห้าการทำบุญทุกครั้งก็ควรมีการจดบันทึกไว้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติทางด้านจิตใจ อ้าวก็มาแยกแยะข้อที่หนึ่งนะมาระลึกถึงความตายอยู่เสมอๆเพื่อให้เข้าใจและยอมรับสภาพธรรมดาของชีวิตสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเราเมื่อเห็นสิ่งนั้นเป็นครั้งแรกย่อมรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าหวาดกลัวเช่นเห็นคนหรือว่าสิ่งของที่สวยงามเป็นครั้งแรกจิตใจย่อมรู้สึกตื่นเต้นดีใจแต่เมื่อเห็นทุกวันทุกวันความรู้สึกดีใจก็จะหายไปก็จะกลายเป็นเฉยๆใช่ไหมความรู้สึกเฉยๆแทนหรือเมื่อเห็นงูจงอางเป็นครั้งแรกก็รู้สึกกลัวแต่ว่าเมื่อเห็นบ่อยๆเข้าก็รู้สึกเฉยๆฉันใดเมื่อเราหมั่นระลึกถึงความตายอยู่เสมอๆก็จะรู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่ากลัวอะไรฉันนั้นเหมือนกัน นะแต่ว่าต้องพิจารณาโดยแยบคายนะถ้าไปพิจารณาโดยไม่แยบคายโอ้เราจะตายซะแล้วละหนอแล้วญาติของเราเราก็ไม่ได้เจอเจอทรัพย์สินสมบัติของเราที่มีอยู่ตั้งหลายล้านนี่จะไปทำอะไรเนี่ยนะคิดไปคิดมาไม่แยบคายเสียดาย นะอันนี้ก็อกุศลจิตเกิดนะครับแต่ถ้าคิดโดยแยบคายว่า นะเมื่อเรามาเราก็มาแต่ตัวเปล่าใช่ไหม นะก็บอกว่า เจ้าเกิดมาเอาอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเจ้าเกิดมาตัวเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปตัวเปล่าอย่างเจ้ามานะครับตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าใส่มีเครื่องประดับมีแหวนมีต่างหูมีแว่นนะไอตอนตายนี่เออเขาให้ไปเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมยิ่งเฉพาะคนจีนนะใส่เจ็ดชั้นเลย นะโอ้โหไม่ไม่กลัวว่าเขาจะอึดอัดมากนะใส่ลงไปนะครับ นะแต่ว่ามันไม่ได้เอาไปด้วยนะไม่ได้เอาไปด้วยเลยเพราะว่าไอ้ที่ไปนั้นน่ะมันไปโดยจิตใจจุติจิตเกิดขึ้นปฏิสนธิเกิดขึ้นไม่ได้เอารูปร่างกายไปด้วยนะแต่ว่ากิเลสอกุศลธรรมหรือว่ากุศลธรรมติดตามไปหมดเลยนะ ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในโลกหน้าแล้วแต่กรรมที่ทำไว้ในอดีตทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆไม่สามารถนำไปด้วยได้นอกจากความดีและความชั่ว ในฐานะสูตรนะ อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันสตรีหรือบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆห้าประการเป็นไฉนคือสตรีหรือบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าข้อที่หนึ่งเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ข้อที่สองเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ข้อที่สามเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ข้อที่สี่เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นข้อที่ห้าเรามีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นะธรรมะห้าข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะพิจารณาเนืองๆนะครับแต่ว่าการพิจารณาเนี่ยไม่ใช่แค่มาท่องเท่านั้น ควรจะต้องนำมาไข้ครวญถึงเหตุถึงผลถึงปัจจัยต่างๆเพราะว่าธรรมะห้าข้อนี้เป็นวิปัสสนาห้าอย่างนะ เป็นวิปัสสนาห้าอย่างเพราะฉะนั้นอย่ามาท่องเฉยๆเนี่ยนะ มันไม่ได้หรอกนะต้องเฉยๆเวลาที่เจอกับสิ่งนั้นๆจริงๆอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะแต่ก็ยังดีกว่าไปท่องอย่างอื่น นะที่เรียกว่าเป็นวิปัสสนาเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ความแก่นั้นเนี่ยนะเป็นของนามธรรมกับรูปธรรมนะถ้าไม่มีนามธรรมกับรูปธรรมจะแก่ไหม ไม่มีนะครับไม่แก่นะอ้าวแล้วเทวดานี่เขาแก่ไหม แก่หรือไม่แก่ เทวดาเขาก็แก่แต่เขาเรียกว่าปฏิฉันนชราแก่แบบปกปิด นะครับแก่แบบปกปิดนะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องยากเห็นไหมว่าเป็นเทวดาแล้วจะมาเจริญวิปัสสนาเนี่ยยากมันมองไม่เห็นของเราเนี่ยนะเรานี่น้อมไปง่ายเลยใช่ไหม นะอย่างพระนางนางอัมพปาลีเมื่อก่อนผมของเราดำสลวยนะเป็นมันคลับนะเหมือนกับปีกแมงทับหรือว่าเหมือนกับอะไรนะดำสลวยเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ขาวเหมือนกับป่านเหมือนกับปอนะครับเห็นได้ง่ายเพราะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญญาหน่อยพอเห็นสิ่งที่มันจูงใจนะทำให้สลดใจนะครับเป็นพวกอาทีนวะทั้งหลายเนี่ยก็น้อมใจไปได้ง่ายแต่พวกเทวดานี้เขาไม่มีเหตุที่จะทำให้สลดใจอ่ะ นะมีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่ความสนุกสนานความมัวเมา นะเพราะฉะนั้นก็ การที่พิจารณาถึงความแก่บ่อยๆนะครับจะทำให้เห็นทุกข์ แม้ว่ายังไม่แก่นะแต่ว่าต้องแก่แน่นอนแล้วที่แก่นี่ก็คือนามธรรมกับรูปธรรมนั่นแหละที่แก่ นะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะแยกแยะรู้ได้ว่าเจ้านามธรรมนะรูปธรรมเนี่ยที่มันแก่เพราะอะไรเพราะปัจจัยทำให้หนุ่มสาวมันหมดไปแล้ว นะนามธรรมรูปธรรมเหล่านี้มีปัจจัยโดยประการต่างๆเมื่อมีปัจจัยก็แสดงว่าเป็นสังขารธรรมนะเกิดดับถ้าสิ้นปัจจัยก็ดับมีปัจจัยก็เกิดนั้นสิ่งใดที่เกิดดับสิ่งนั้นต้องไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เมื่อไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้สิ่งนั้นก็ต้องเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นก็เจริญอนุปัสสนาสามในความแก่ก็คือนามธรรมรูปธรรม ความเจ็บไข้ก็เหมือนกันนะที่เจ็บไข้ก็เพราะว่ามีนามธรรมรูปธรรมนั่นแหละนะที่ทำให้เจ็บไข้นะถ้าไม่มีนามไม่มีรูปก็ไม่เจ็บไข้นั่นแหละ นะแต่ว่าที่ยังไม่เจ็บไข้ก็เพราะว่ามีปัจจัยที่ทำให้ไม่เจ็บไข้อยู่นะยังมีสัปปายะความเหมาะสมจึงทำให้ไม่เจ็บไข้แต่ว่าพอสัปปายะเสียไปเกิดอสัปปายะเข้ามาแทนที่นะก็ทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้เพราะฉะนั้นตัวเจ็บไข้จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าพยาธิธรรมโต มีความป่วยไข้เป็นธรรมดานะก็ได้แก่เจ้านามธรรมรูปธรรมนี่แหละเป็นตัวที่ป่วยไข้นะส่วนความตายก็คือความเกิดขึ้นแล้วก็ความดับไปของนามธรรมรูปธรรมมีแล้วก็ไม่มีเมื่อไม่มีแล้วก็มีมีแล้วก็ไม่มีนะครับจนทั้งสิ้นชาติหนึ่งพอชาติหนึ่งสิ้นไปแล้วก็นามรูปไม่เกิดในชาตินั้นอีกแล้วก็เรียกว่าตายเพราะนั้นที่คนเราตายก็เพราะว่ามีนามธรรมกับรูปธรรมนั่นเองถ้าไม่มีนามธรรมรูปธรรมก็ไม่มีการตายพระนิพพาน มีแต่นามล้วนๆแล้วก็เป็นนามที่เรียกว่าอนารัมมณะ คือไม่รู้อารมณ์ไม่ใช่นามธรรมคือจิตเจตสิกเพราะฉะนั้นพระนิพพานนั้นไม่มีความแก่ไม่มีความตายเพราะว่าไม่มีการเกิด นะครับ เราก็ควรจะต้องพิจารณาอยู่เสมอนะว่าความตายเหล่านี้เนี่ยจะต้องถึงเราแน่นอนแต่ที่ตายจริงๆนั้นไม่ใช่เป็นเราที่ตายหรอกเป็นนามธรรมกับรูปธรรมที่ตายเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะนามธรรมรูปธรรมนะทุกส่วนในร่างกายเลยนะเพราะว่าเราไปยึดถือว่าเป็น ของเราเป็นตัวเรานะเวลาที่มันจะตายมันจะจากไปก็เลยเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากนะทำใจไม่ได้แต่ถ้ารู้ความจริงแล้วว่า เป็นของขอยืมมาทั้งนั้นเลยนะครับเป็นของขอยืมมากรรมก็ให้ยืมมาเราก็มายึดถือว่าเป็นของเราเวลาที่กรรมเขาจะเรียกกลับคืนไปเราจะไม่ให้เขามันก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ให้ไม่ยอมให้นะเราก็ต้องเดือดร้อนใจนะครับ นะการที่สิ่งทั้งหลายจะต้องพลัดพรากจากของรักนะเราเองจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจนะเราไม่จากสิ่งเหล่านั้นไปก่อนจะเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะเขาอาจจะจากเราไปก่อนหรือว่าเราจะอาจจะจากเขาไปก่อนก็ได้ในตัวเราก็มีแต่นามธรรมรูปธรรมภายนอกก็มีแต่นามธรรมรูปธรรมเหมือนกันถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็มีทั้งนามรูปถ้าไม่มีชีวิตก็มีแต่รูปอย่างเดียวนะถ้ารูปที่ไม่มีชีวิตเกิดจากอุตุอย่างเดียว นะครับแต่ว่าอุตุบางอย่างเนี่ยมันมีผลพวงจากกรรมด้วยเป็นปัจจัยเช่นวิมานนะเป็นอุตุชรูปแต่ว่ามีกรรมเป็นปัจจัย นะทองเนี่ยนะครับทองเนี่ยเป็นอุตุชรูปนะแต่ทองนั้นจะอยู่ในความครอบครองของใครขึ้นอยู่กับกรรม ทองนั้นเนี่ยจะอยู่ในความครอบครองของใครนั้นคืออยู่กับกรรมด้วยนะของเรานี่เราไม่อาจจะไม่เห็นชัด เพราะว่าใครมีเงินก็ไปซื้อทองได้ใช่ไหมแต่ว่าคนมีเงินนี่ขึ้นอยู่กับบุญด้วยหรือเปล่า ต้องขึ้นอยู่กับบุญด้วยนะแต่ถ้าในอดีตเนี่ยนะเขาเห็นชัดๆเลยนะครับอย่างเช่น นายปุณณะ นายปุณณะไปใส่บาตรพระสารีบุตรที่ออกจากนิโรธสมาบัตินะครับพอใส่บาตรไปไอ้ขี้ไถที่ก็ไถตอนเช้าเนี่ยก็ไปไถนารับจ้างเศรษฐีนะขี้ไถกลายเป็นทองหมดเลยพอกลายเป็นทองก็ เอ๊ะตกใจดีหรือว่าดีใจดีเนี่ย ทั้งดีใจทั้งตกใจนะโอ้ยจะเอาทองเหล่านี้ไปแอบไว้ที่ไหนเนี่ยนะแอบไม่ได้นะ ก็เลยไปบอกพระราชาให้เอาเกวียนมาหลายร้อยเล่มเลยพระราชาก็ส่งเกวียนมานะครับทหารก็ดีใจใหญ่ขนทองขึ้นเกวียนบอกว่าโอ้ยนี่ทองพระราชาทองพระราชาไอ้ทองเหล่านั้นมันกลายเป็นดินหมดเลยกลายเป็นขี้ไถเหมือนเดิม นะก็ไปทูลพระราชาพระราชาก็ฉลาดนะถามว่าเอาเวลาที่เอาทองขึ้นเกวียนพูดว่ายังไงบอกว่าเป็นทองของพระราชาทองพระราชาก็เลยทองกลายเป็นดินไปหมดเอากลับไปใหม่ตอนนี้ขนทองขึ้นบอกว่าเป็นทองของนายปุณณะเป็นทองนายปุณณะนะก็เอาไอ้ขี้ไถอะขี้ดินน่ะขึ้นรถนะครับบอกว่าเป็นทองนายปุณณะก็เลยกลายเป็นทองหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไอ้เจ้าขี้ไถหรือว่าทองนั้นนะครับมันเป็นอุตุชรูป แต่ว่ามันมีกรรมคือกุศลกรรมของนายปุณณะนั่นนะเป็นปัจจัย นะก็เลยทำให้เป็นทองแล้วก็เป็นได้เฉพาะของนายปุณณะเท่านั้นนะถ้านายปุณณะไม่ให้มันไม่เป็นทองกลายเป็นดินเหมือนเดิมนั้นก็บุญใครก็บุญคนนั้นวัตถุภายนอกนี้เกิดจากอุตุนะแต่ว่าสามารถมีกรรมเป็นปัจจัยได้สามารถมีจิตมีอาหารเป็นปัจจัยก็ได้นะเช่นรูปเนรมิตรูปเนรมิตนั้นเกิดจากอุตุนะ แต่ว่ามีจิตเป็นปัจจัย นะครับ ส่วนการที่ เรามีกรรมเป็นของของตนเนี่ยครับทุกคนเนี่ยเป็นทายาทของกรรมนะมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนะครับทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วอันนี้แสดงถึงความเป็นอนัตตาเลยเพราะว่ากรรมเป็นนามธรรมเป็นปัจจัยจะให้ได้นามธรรมที่ดีหรือว่านามธรรมที่ไม่ดีก็ได้ นะกรรมนั้นเป็นปัจจัยทำให้เกิดรูปธรรมที่ดีหรือว่ารูปธรรมที่ไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นไม่มีใครมีอำนาจบังคับบัญชาแม้กระทั่งจิตใจของตัวเราเองเนี่ยนะเราก็บังคับไม่ได้บังคับให้เห็นสิ่งที่ดีตลอดเวลาได้ไหม บังคับให้ได้ยินเสียงที่ดีๆตลอดเวลาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยใช่ไหมนะทั้งๆที่แม้ว่าคนเขาพยายามจะให้เราได้ยินสิ่งที่ไม่ดีนะเช่นตั้งใจจะมาด่าเรา แต่เผอิญเราปิดกระจกรถยนต์ทันซะก่อน นะมันก็เลยไม่ได้ยินเขาก็เลยด่าไปลอยๆแสดงว่าอกุศลวิบากของเราไม่ไม่มีใช่ไหมอกุศลกรรมไม่ให้ผลนะเขาตั้งใจจะมาฆ่าเราแต่ว่าเราไม่อยู่บ้าน นะก็เลยมีน้องชายพี่ม่วยใจบุญนะจะซื้อขาไก่ไก่ทอดไปให้สุนัขที่ท่าเรือนะเห็นสุนัขแม่ลูกอ่อนนะก็เตรียมไว้แล้วเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อขาไก่มาหลายขาเลย นะพอไปถึงไอ้สุนัขแม่ลูกอ่อนไปไหนแล้วก็ไม่รู้อด นะทั้งๆที่ตั้งใจคนตั้งใจที่จะช่วยเขาอะนะแต่ว่ากุศลกรรมเขาไม่มี ขอทานนี่ก็เหมือนกันนะ ก็สังเกตนะครับ บางคนเนี่ยมาขอแล้วก็ได้บางคนมาขอก็ไม่ได้ นะบางคนมาขอแล้วได้ง่ายๆบางคนมาขอแล้วต้องตื้อ นะครับบางคนไม่ต้องขอเลยนะ ให้นะแจกเลยลองสังเกตดูสิเราไม่ใช่ว่ามีจิตจะยินดีให้ทุกคนนะ ใช่ไหม นะบางคนเราก็ให้ง่ายๆเลยให้มากด้วยบางคนเราก็ไม่ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรมของเขาด้วยกรรมเขาจะเป็นปัจจัยด้วยนะจะมากระตุ้นนะเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราน้อมไปในการที่จะให้หรือไม่ให้ด้วย นะก็มีกรรมสัมพันธ์กันนะครับ การพิจารณาความที่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเนี่ยนะเป็นอนัตตานุปัสสนานะถ้าเข้าใจนะครับเพราะว่ารู้ว่าขึ้นอยู่กับกรรมกรรมเป็นปัจจัย อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้แล้วแต่เหตุปัจจัยส่วนการพิจารณาในความพลัดพรากจากของรักเนี่ยเป็นทุกขานุปัสสนา การพิจารณามีความตายเป็นธรรมดาอันนี้เป็นอนิจจานุปัสสนานะการพิจารณาความแก่เป็นธรรมดาหรือว่ามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอันนี้ก็เป็นทุกขานุปัสสนา เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาอย่างนี้มากๆขึ้นนะครับก็ทำให้อริยมรรคเกิดได้เลย แต่ว่าต้องเข้าใจดีนะเข้าใจเรื่องนามธรรมรูปธรรมดีเข้าใจวิปัสสนาดีนะครับน้อมไปในวิปัสสนาก็สามารถที่จะทำให้อริยมรรคบังเกิดได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีหรือบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีหรือบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ นะทั้งความแก่ความเจ็บความตายนะ ควรพิจารณาบ่อยๆเนืองๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว ใช่ไหมนะเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบางคนก็อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะแต่ยังทาลิปสติกแดงแป๊ดเลย นะอันนี้นี่เมามากไหม เมามากนะ จริงๆแล้วเนี่ย เครื่องประดับที่เหมาะกับทุกวัยเนี่ยจะมีชนิดเดียวเครื่องประดับที่เหมาะกับทุกวัยนะ คือ ศีลเป็นเครื่องประดับที่เหมาะกับทุกวัยแต่เครื่องประดับภายนอกอื่นๆนั้นต้องตามวัย นะครับต้องตามวัยนะคือเครื่องประดับของเด็กนะก็ต้องเฉพาะของเด็กไปผู้ใหญ่จะเอามาแต่งนี้ไม่เหมาะสมถ้าเป็นเครื่องประดับของวัยรุ่นนะครับของวัยรุ่นนะรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยครับเอาเครื่องประดับนั้นๆมาแต่งจึงจะเหมาะสมแปลเครื่องประดับของคนแก่มาแต่งนี่ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมแต่เครื่องประดับของคนวัยชราก็มีอีกอย่างหนึ่ง นะอย่างนะเป็นเด็กสาวๆแซ่ๆแล้วก็มาใส่เสื้อคอกระเช้าอย่างเงี้ยนะน่ารักไหม นะอายุสิบเจ็ด สิบแปดนะครับใส่เสื้อคอกระเช้านะคอเช้านี่มันคอกว้าง นะเพราะนั้นเนี่ยเครื่องประดับของวัยไหนก็เฉพาะของวัยนั้นถ้าไปแต่งผิดวัยแล้วมันไม่งาม นะครับแต่สำหรับศีลเนี่ยจะอยู่ในวัยไหนก็ตามนะถ้ามีศีลเป็นเครื่องประดับที่งามสำหรับทุกวัยเพราะฉะนั้นคนมีศีลนะครับเป็นเครื่องประดับตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงวัยชราเลยนะสามารถที่จะมีความงดงามนะครับกายก็งดงามวาจาก็งดงามแล้วก็ใจก็งดงามด้วยนะ นั้นการพิจารณาถึงความแก่เป็นประจำจะทำให้คนเราไม่เมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะทำบาปด้วยกายวาจาใจแต่ถ้าพิจารณาถึงว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ก็จะทำให้ไม่เมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ทำสุจริตให้เจริญขึ้นนะครับคนที่ไม่พิจารณาโดยความที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็จะเมาในความแข็งแรง นะเมาในความที่กระชุ่มกระชวยนะโอ้ยผมยังเตะปี๊บดัง นะนี่คือประกาศความเมานะ ก็คือคิดว่าตัวเองไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ยังแข็งแรงอยู่นะครับอันนี้ก็ความเมาเหล่านี้ก็ทำให้ทำบาปทุจริตด้วยกายวาจาใจได้แต่ถ้าพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาก็สามารถที่จะละความเมาในความแข็งแรงในความกระชุ่มกระชวยเหล่านั้นนะครับแทนที่จะไปใช้กำลังเหล่านั้นไปทำบาปทุจริตก็ใช้กำลังในการที่จะมาไหว้พระดีกว่าใช่ไหมนะมาทำบุญเจริญกุศลส่วนคนที่เมาในชีวิตคือไม่คิดว่าตัวเราจะตายก็ส่วนใหญ่ก็จะทำบาปทุจริตอกุศลกรรมทั้งหลายแต่ถ้าพิจารณาว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้วันคืนวันพรุ่งไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็รีบขวนขวายในการเจริญกุศลนะครับส่วนคนที่ติดข้องพอใจยึดถือในสัตว์และสังขารเนี่ยมีอยู่มาก นะเขาเรียกว่าเมาในความยึดถือมัวเมาประมาทมีความยึดมั่นมากเพราะว่าไม่ได้พิจารณาว่า เรามีการพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงทุกคนเนี่ยต้องการของรักต้องการของดีๆอะไรที่ดีๆอะไรที่เป็นของรักเราก็จะเก็บเอาไว้นะเราจะยึดเราจะผูกพันแต่อะไรที่มันเริ่มไม่ดีเราก็จะทิ้งเราก็จะสลัดออกไปนะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พิจารณาว่าเรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจต่างๆเนี่ยนะเวลาที่เราจะต้องพลัดพรากจากของรักซึ่งจะต้องมีแน่นอนในชีวิตของเรานะครับเราก็จะเดือดร้อนแล้วก็ทำใจไม่ได้ด้วยหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจในเหตุผลของชีวิตนะครับไม่รู้เลยว่าคนที่เขาได้ดีมีสุขเพราะว่าเขาทำบุญมาคนที่เขาได้รับความทุกข์เพราะเขาทำกรรมชั่วมาตัวเราเองก็เหมือนกันเวลาได้รับความสุขก็ผลของกรรมดีก็ควรจะต้องไม่ประมาทในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นเวลาที่ได้รับผลของกรรมชั่วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนทมนัดอะไรก็ก้มหน้ายอมรับความจริงก็คือเป็นผลของกรรมชั่วที่เราทำมาแล้วแล้วก็พยายามที่จะงดเว้นจากกรรมชั่วก็คือทำกรรมดีให้เพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้ละความมัวเมาเหล่านี้ได้ นะท่านผูกกลอนไว้บางคนเคยฟังแล้วบางคนยังไม่เคยฟังนะกลอนบทนี้ก็จำไม่ยากนะจะจำแล้วก็ไปท่องบนรถก็ได้นะ ท่านบอกว่า ถึงใครดีมีฤทธิ์พิชิตโลกเป็นจอมโจกจักรวาลสถานไหน ก็ไม่อาจผาดแผงสำแดงชัยย่อมอยู่ในธรรมดาทั้งห้านี้หนึ่งต้องแก่แน่นักเป็นหลักแรกคือรูปแปลกแปรไปไม่คงที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกรณีจวบชีวีวายวอดไม่รอดพ้น สองต้องเจ็บเหน็บนักเป็นหลักนึก ให้รู้สึกอึดอัดข้องขัดสนเมื่อโรคภัยไข้พิษมาติดตนเจ็บผจญมาจองจำเราร่ำไปสามต้องตายวายวอดไม่รอดละคือต้องผละรูปเก่าเอารูปใหม่ มันเกิดดับสับสนวนกันไปตั้งแต่ในครรภ์มีทุกวี่วันสี่ต้องพลาดจากสมบัติพลัดจากรักที่ฟูมฟักเฝ้าประวิงทุกสิ่งสรรแม้ร่างกายของตัวที่พัวพันก็จากกันกองจมถมสุธาห้าต้องรับผลของกรรมที่ทำไว้ทำดีไซได้ผลดีมีสง่าหากทำชั่วผลก็ชั่วเป็นตัวตราล้วนจักพาให้เป็นดั่งเช่นกรรมอันธรรมดาห้าอย่างที่อ้างนี้เป็นของมีแก่เราทุกเช้าค่ำควรพินิจคิดให้เห็นเป็นประจำจักน้อมนำใจเราไม่เมาเอ่ยของเรายังเมาอยู่หรือเปล่า ยังเมาเอ๊ะรู้สึกส่างไปบ้างแล้วนะเนี่ย นะ แต่ถ้าเราพิจารณาบ่อยๆนะครับเราจะส่างจากสิ่งนะเหล่านี้ก็คือเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวเมาในความไม่ป่วยไข้แล้วก็เมาในชีวิตความเมาสามประการนี้จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุจริตนะแต่ถ้าเราพิจารณาธรรมะห้าประการนี้ความเมาเหล่านี้ก็จะลดลงละลงคลายแล้วก็บรรเทาลงนะ ข้อที่สองนะครับการเตรียมตัวทางด้านจิตใจข้อที่สองคือไม่สร้างความรักหรือความผูกพันกับสิ่งใดๆในภายนอกก็พวกกามคุณทั้งหลายตอนนี้เลิกสะสมได้แล้วพวกแก้วแหวนเงินทองนะถ้าใครมีก็เอามาสละทำพระธาตุพระเจดีย์นะนำจะมีผลมากกว่าเอาไปสะสมเอาไปเก็บงำเอาไว้นะครับมาผูกพันไปไหนก็ไม่สบายใจนะ มีนะเพื่อนคนหนึ่งนะ เวลาจะออกจากบ้านนี่แกจะต้องล็อกประตูอย่างดีเลยนะไอเราก็จะเข้าบ้านนะแกก็ล็อกอยู่นั่นแหละนะไอเราก็จะเข้าห้องแกก็ล็อกอยู่นั่นแหละนะเอ๊ะทำไมเพราะอะไรนะถึงล็อกบ่อยๆนะถามอ๋อมันมีทองอยู่เส้นหนึ่งในห้องนั้น นะไปไหนก็เลยต้องล็อกตลอดนะระวังเดี๋ยวระวังไปอยู่แถวทองเส้นนั้นนะ นะครับอย่าไปพัวพันอย่าไปผูกพันกันมากนะเรานึกว่าจะเอาให้เอามาบูชาพระธาตุแล้ว นะไม่ว่าจะเป็นผู้คนก็ตามสิ่งของสัตว์เลี้ยงหรือว่าชื่อเสียงเกียรติคุณเพื่อให้จิตใจเป็นอิสระไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดเมื่อความตายมาเยือนก็สามารถต้อนรับความตายได้ด้วยความสบายใจนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะครับจะเป็นชื่อเสียงเป็นอะไรก็แล้วแต่วัตถุสิ่งของอะไรพวกนี้ถ้าไปมัวกังวลของบางคนก็ไม่ได้นะ นะทำบุญนี่จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าคนฉลาดเอาเอาเขาเรียกอะไรใบอนุโมทนาเนี่ยเอาไปเก็บไว้เพื่อเอามาดูบ่อยๆ นะครับเนี่ยคือคนฉลาดนะแต่ถ้าใครไม่ฉลาดก็ช่วยไม่ได้นะคือต้องมีชื่อของฉันนะหรือว่าเป็นเครื่องรับประกันนะว่าไม่โกง นะเดี๋ยวเอาเงินของฉันไปทำอะไรก็ไม่รู้นะนี่ยังมีความผูกพันในสิ่งที่สละไปนะความจริงแล้วสละแล้วสละเลยนะถ้าเราไปรู้ไม่ได้ว่าเขาทุจริตหรือไม่ทุจริตนี้ไม่ต้องไปกังวลเลยแต่ถ้าเรารู้ว่าไม่น่าไว้ใจนะครับถ้าเรารู้ว่าไม่น่าไว้ใจเราก็ไปทำในสิ่งที่เราไว้ใจได้จะดีกว่าไม่ต้องไปกังวลนะเดี๋ยวจะต้องไปตามดูที่ว่าเขาจะเอาเงินเราไปทำจริงหรือเปล่านะครับกลายเป็นเสียเวลาไปเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำบุญแล้วก็ตัดใจเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาใบอนุโมทนาบัตรไปเพื่อที่จะเป็นเครื่องระลึกนะเพื่อที่จะน้อมว่าเราไปได้เป็นทำบุญที่ไหนแล้วก็เหมือนกับการจดนั่นแหละนะครับเหมือนกับการจดเอาไว้ ข้อที่สามพยายามละคลายความรักความยินดีในชีวิตของตัวเองให้น้อยลงด้วยการพิจารณาความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตหรือว่าในสังสารวัฏเพื่อให้เห็นโทษและเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตเพราะความรักในชีวิตจะทำให้เราเป็นทุกข์เมื่อความตายมาเยือนนะก็คือเป็นการทำปริญญาในชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงตายนะทั้งอดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบันถามว่าในอดีตเคยมีเรามาหรือเปล่า เคยไหม นะแล้วเรามาจากไหนนะชาตินี้ เออก็มาจากชาติที่แล้ว เพราะฉะนั้น กลัวกลัวคำถามเมื่อวานนะถามว่าสัตว์ตายแล้วไปไหน ใช่ไหม นะเพราะนั้นต้องแยกกันว่าตอนนี้กำลังพูดโวหารเทศนาหรือว่าพูดปรมัตถเทศนานะถ้าถามว่ามีเราจริงๆไหมในอดีตชาติ ถามว่ามีเราจริงๆหรือเปล่าในอดีตชาติ ไม่มีนะครับแต่ว่าเราชาตินี้เนี่ยนะมาจากชาติที่แล้วหรือเปล่า ก็มาจากชาติที่แล้วแหละเพราะชาติที่แล้วคุณไม่ได้ทำบาปทำบุญทำกรรมอะไรมาคุณสิ้นกรรมได้ชาติที่แล้วคุณไม่มาโผล่ในชาตินี้หรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยชาติที่แล้วแล้วก่อนๆนู่นแหละเป็นปัจจัยที่ทำให้มามีเราในชาตินี้แต่ว่าที่เรียกว่าเป็นเราคือสมมุติโวหารแท้ที่จริงก็คือนามธรรมชาติที่แล้วเป็นปัจจัยทำให้มีนามธรรมรูปธรรมในชาตินี้และนามธรรมในชาตินี้ก็จะเป็นปัจจัยทำให้มีนามธรรมรูปธรรมในชาติต่อๆไปต่อๆไปไม่สิ้นสุดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตไม่ใช่เพิ่งจะมามีในชาตินี้เท่านั้น ของบางก๊กบางเหล่าบางพวกเขาเข้าใจว่าเพิ่งจะมีชีวิตในชาตินี้เท่านั้น นะพวกเขาเรียกอะไร อาทิตย์จะสมุปปนะใช่ไหม อาทิตย์จะสมุปปนะนะครับ นะทิฏฐิประเภทนี้คือเกิดขึ้นลอยๆนะมีการเกิดขึ้นลอยๆมันโผล่ขึ้นมาเฉยๆไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไรมาทั้งนั้นนะนี่เป็นความเห็นผิดนะแต่ว่าความจริงแล้วชีวิตในชาติปัจจุบันนี้มาจากอดีตชาติชีวิตในอดีตชาติก็มาจากอดีตชาตินู้นๆๆออกไปฉะนั้นชีวิตในโลกหน้าของเราอย่างไรก็ต้องมีแต่ไม่ใช่เรานะ แล้วก็ไม่ใช่ของเราจริงๆเพียงแต่ว่าเราพูดถึงว่ามันโดยโวหารเนี่ยว่ามันเป็นนามธรรมรูปธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเราก็เรียกว่าเป็นของเราใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นก็มีนามธรรมรูปธรรมซึ่งจะต้องสืบเนื่องชีวิตต่อไปในอนาคตเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีชีวิตของผู้อื่นต้องมีชีวิตของเราซึ่งจะสืบต่อกันไปในชาดกพระพุทธเจ้าก็แสดงอ่ะนะว่านกกระทานั้นในอดีตนั้นนะก็เป็นเราตถาคตนั่นเองส่วน ช้างนั้นก็คือมหาโมคคลานะลิงนั้นก็คือ สารีบุตรนะครับนั้นพระเจ้าก็แสดงแต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ นะมันเป็นการสืบเนื่องกันของนามธรรมและรูปธรรมแต่เวลาที่จะใช้โวหารสื่อต่อกันเนี่ยนะครับนะเป็นการสื่อให้รู้ความหมายก็ต้องรู้ว่าในอดีตที่สั่งสมนามรูปนั้นนะมาเป็นใครในปัจจุบันนี้แล้วถ้าปัจจุบันนี้ในอนาคตจะเป็นใครเช่นพระเทวทัตในอนาคตจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่าอธิสระนะพระเจ้าอชาตศัตรูจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตชื่อว่าวิชิตาวีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่พระเทวทัตจริงๆไม่ใช่พระเจ้าอชาตศัตรูจริงๆเป็นบุคคลใหม่ที่เขาสั่งสมคุณงามความดีมาพร้อมที่จะได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงแต่ว่ามีการสืบต่อสันดานสืบต่อไปจึงสามารถที่จะย้อนได้ว่าเคยเป็นใครในอดีต นะก็ควรจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ